The law of karma. Remember this. In your mind, avoid the bad. Do only good. Purify your mind. When you die, you'll go to heaven. You have to know, and you must know, life's in the cycle. Of Samsada, there is no way to get away under the law, the law of karma. ลูกเป็นสาวเมืองโคราชบ้านเองสมัครใจเข้าไปนักเรียนอนุบาลฝันในฝันวิทยาตั้งแต่เดือนกรกฎาคม2547ตั้งแต่ลูกได,ได้ธรรมะผ่านจานดาวธรรมเหมือนได้เพื่อนแท้ทิ้งแน่กับเพื่อนซี้ตลอด24ชั่วโมงอ,มอ <laughs> ดวงตาจะเคยแห้งโหยบอบช้ำ ก็ค่อยๆมองเห็นความสดชื่นขึ้นชีวิตของลูกถูกทำร้ายจิตใจอ๋อถึงแห้งโหยเลยนะ <c oughs> สาเหตุเพราะพ่อของลูกซึ่งมีอาชีพเป็นครูใหญ่แต่ว่าท่านชอบดื่มเหล้าชอบสูบบุหรี่ชอบเล่นกับนันชอบเจ้าชู้กดขี่บีบเค้นรอครอบครัวอย่างไร้ความเมตตาสมัยก่อนการคมนาคมไม่สะดวก พ่อต้องไปสอนหนังสือหมู่บ้านอื่นที่อยู่ห่างไกลจึงต้องพักอยู่ที่โรงเรียนน,น,นานๆยิงอยกลับบ้านมาสักครั้งหนึ่งแต่เมื่อมาถึงพ่อก็จะถืออำนาจบาดใหญ่สร้างให้แม่ทำกับแกล้มแล้วก็เรียกเพื่อนฝูงมาตั้งวงหากแม่ไม่ตามใจหรือทำอะไรไม่ถูกใจพ่อเกิดอาการรัก รักลงแดงทีเตะตบตีแม่ยังไม่เกรงรักลงแดงเลยหลายครั้งแม่ต้องวิ่งหนีหลนลายไปหลบอยู่บ้านคนอื่นแต่พ่อก็ติดตามไม่ลดละตามไปตบไปตีต่อไปสมใจภาพเลวร้ายที่สุดในชีวิตยังติดอยู่ในมโนสำนึกของลูก ให้เจ็บปวดและเสียน้ำตาทุกครั้งที่นึกถึงคือครั้งหนึ่งพ่อมาแล้วพ่อขี่มา้าอืมพ่ลึกแฮะแต่ก็ดีกว่าไปแทงมา <c oughs> กนี่ขี่ม้ามาหาแม่ในสวนแม่พูดอะไรไม่ทราบก็ด้วยความคิดถึงทำให้พ่อโกรธจึงจิกกระชากผมแม่พร้อมกับควบม้าวิ่งไปด้วย ผมมา้าควบแม่ตกใจสุดขีดสุดวิสัยจะทรงตัวต้องก้าวเท้าวิ่งตามม้าไปอย่างล้มลุกคคุกรานคิดดูคนวิ่งแห่งกับม้าเนี่ยมอม้าวิ่งเร็วขึ้นพ่อกับปล่อยมือแกล้งให้แม่ล้มกลิ้งอย่างสะใจขณะที่ลูกเห็นเหตุหการณ์นั้นก็ได้แต่บีบมือกำแน่นน้ำตาไหลมาจากความรู้สึกที่ยา,ากจะอธิบาย และนี่สุดครอบครัวล,ลูกก็ถูกพ่อทอดทิ้งไปอย่างถาวรทิ้งให้แม่ก้มหน้าก้มตาหาเลี้ยงลูกๆและสองตายายคือพ่อกับแม่ของแม่โดยการทํานาแม่สิ่งจมอยู่กับกองทุกข์กัดกลุ่มก็หลงผิดหันไปหาสิ่งมักง่ายใกล้ตัวคือดื่มเหล้าเดิมยังไม่พอตั้งโรงงานต้มเหล้าเถื่อนขายเอง แม่ขายเหล้าแล้วติดเหล้างอมแงมจนพูดจาอ้อแอไปเต็มคำพอตกเย็นก็จะมีเพื่อนๆมาซื้อเหล้าดื่มกันลูกก็ต้องมีหน้าที่ขายเหล้าไปโดยปริยายวันหนึ่งในคืนเดือนมืดมืดจริงๆสำหรับครอบครัวองลูกน้องเคยแม่มาซื้อเหล้ากลับไปดื่มที่บ้านจนเมาพอเหล้าหมดก็กลับมาซื้ออีกแม่กับยายเห็นว่าเมามากแล้วจึงไม่ขายให้ แล้วก็ไล่กลับไปนอนขอร้องว่าจะดื่มอีกเลยครูใหญ่เวลาประมาณหนึ่งทุ่มขณะนั้นแม่อยู่หน้าบ้านคนเดียวกำลังต้มข้าวไว้เลี้ยงหมูตันใดนั้นทุกคนในบ้านก็ดียินเสียงท่อนไม้ใหญ่กระทบสิ่งหนึ่งดังพลัว่วน้องเขยแม่เอาไม้ฝรั่งขนาดเท่าน้องตีแม่ตีศีรษะอย่างแรงเราก็ได้ยินเสียงน้องเขยแม่แตะโกนด่าลั่นอย่างสะใจ ได้สัญชาตญาณทำให้ทุกคนในบ้านรู้ทันทีว่าเกิดอะไรขึ้นกับแม่ตาก็วิดร้องรีบวิ่งลงจากบ,บ้านตรงมาหาแม่ร่างแม่นอนแน่นิ่งสินสติที่ศีรษะแตกมีเลือดแดงฉานไหลอาบทั่วตัวอนิจจาน,น้ำเมาที่แม่ต้มและกลั่นได้มือมันกลับมาส่งผลร้ายแทบจะเอาชีวิตไม่รอดแม่ต้องรักษาตัวอยู่เป็นปีจนอาการดีขึ้น แต่ปากของแม่เบี้ยวแล้วค่อยๆหายจนเป็นปกติ <Wow. S 1> <laughs> ปีสองห้าสองเจ็ดงานทำรากแต่งงานแล้วจึงพาแม่ไปรักษาเพื่อเลิกเล่าที่แผนกยาเสพติดของโรงพยาบาลประจำจังวัดและแม่ก็เลิกได้จนถึงทุกวันนี้ <Wow. S 1> อแม่ของลูกเคยไอมากและหูหนวกไม่ได้ยินมานานถึงสิบปี รักษาในโรงพยาบาลจำจังหวัดท re ั้งสองแห่งก็ไม่หายหมอบอกว่าเป็นพราะโรคลิสิดดงจมโมกแต่มีอยู่วันหนึ่งแม่คันหูขึ้มานะก็เอานิ้วก้อยเคียเคียเคลียเข้าไปในรูหูไปตรงที่คันก็ปดว่ามีสิ่งหนึ่งหล่นออกมาจากหูจากนั้นแม่ก็ดียินเสียงเป็นปกติ เพราะกรักขี้หูแข็งหล่นออกมาแม้ว่าพ่อจะเคยรักกับแม่อย่างไรก็ตามแต่แม่ก็ไม่เคยพยาบาทเลยยังคงห่วงใยพ่อเสมอแม่จะยกมือไหว้พ่อทุกครั้งที่ได้พบเจอกันพราะแปดสิบแล้ว จึงอาจจะเป็นเหตุให้พ่อสำนึกในความดีของแม่เ<แ>อเจอทีไรก็ยกมือไหว้<แ>เวลาพ่ออารมณ์ดีพ่อจะพูดเสมอว่าแม่ของพวกเธอเน่ะเป็นคนดีที่สุดแล้วพ่อก็มอบเงินหนึ่งแสนบาทไว้ในบัญชีของลูก<แ>เพื่อให้ดูแลแม่<โ>นี่เห็ไหม่จ้าว่าอันนี้สง,งการยกมือไหว้ <laughs> ลูกก็ได้ชวนแม่นำเงินไปทำบุญเกือบหมดแล้วเ,เอามาทำบุญหมดเพราะคิดว่าลูกคงเลี้ยงดูแม่ได้นะโดยไม่จาเป็นจะต้องใช้เงินก้อนนี้ oh. และทุกครั้งที่แม่ทำบุญแม่ก็จะใส่ชื่อพ่อไปด้วย <Yeah. S 1> อืเพราะว่าคุณแม่นี่นะยังรักคุณพ่อเสมอ,อม <Okay. S 1> ชีวิตลูกตอนอยุดในห้าขวบ พี่สาวตึงเปลูกของป้าเพลิดเพลินกับการเล่นน้ำพอให้ลูกนั่งโดดเดียวเล่นอยู่คนเดียวอย่าลืมฟังไม่น้ำมูลพอพี่สาวหันกลับม่อีกทีลูกก็กำลังจมน้ำหัวผุบๆโผล,ล,ล,ล่พี่สาวตัวใจรีบคว้าตัวลูกขึ้นมาจึงรอดชีวิตมาได้ล้านสาวลูกกับพี่สาวคน,นที่สามมีลักษณะไม่ปกติตั้งแต่เกิด ซึ่งเป็นปมได้อยู่2อ,อย่างคือ 1. มีขาและเท้าใหญ่นิ้วชี้เท้าไม่กุดยาวกว่านิ้วอื่นมากและในข้อที่หและปมด้ข้อที่ 2. คือหลานคนนี้มีที่ปากและบริเวณใกล้ปากด้วย ปานถูกต้องอย่าไอ้ปานก็ไม่น่าจะเป็นปมได้เลยเนะี่ยพี่ขอยกันด้่สอนคนใจดีใจเย็นมีน้ำใจชอบช่วยเลยทุกคนในะครอบครัวแต่ว่าเสียอย่างเดียวคือดื่มเหล้าเจ้าชู้ทำให้พีสาวทำไห้ไหวจึงได้หย่าขาดกันเขาเสียชีวิตเดขับรถมอเตอร์ไซค์ชนกับรถปิกอัพรวมาอายุได้53ปียางลูกเป็นคนดีมากชอบทำบุญ ทีนยายหองข้าให้ลูกและพี่สาวใส่บาตรทุกเช้าในวันพระและวันสําคัญจะจัดอาหารผลไม้ให้หลานไปวัดไม่เคยขาดเลย oh. ก่อนตายสามวันยายนอนหลับแล้วเห็นคนร่างดําใหญ่ซึ่งยายเรียกว่าโยมยาบาลมายืนที่ปลายเท้าในเช้าวันที่ยายตาย <laughs> ยายตื่นขึ้นมาล้างหนะ้าแล้วก็แน่นอ,อกเป็นลม ประมาณ2ีนาทียากรสินใจมืออยู่ได้เจปีคำถามแม่มีวิบากกรคมใดสันนิฐาน,นไปนะจ๊ะจึงโดนพ่อจิกผมลากไปกับมา้าและถูกน้องเยขยคี้มาตีที่ศีรษะจงเกือบตายผมและศีรษะนึกไปนะจ๊ะแล้วก็ถูกไม้ฝรั่งดีตาจนตาบอดหูหนวกไม่ได้ยินมาถึงสิบปีแต่จู่ๆก็มีของหล่นลงมา เรได้ยินเสียงป็นปกติได้เองโดยไม่ต้องรักษาอสันิฐานไม่มนะจ๊ะบุญแดงแม่ทําให้พ่อให้เงินสําหรับเลี้ยงดูแม่ถึงหนึ่งแสนการที่ลงเงินที่พ่อให้ใช้เลี้ยงดูแม่ไปทาบุญและใส่ชื่อพ่อด้วยพ่อจะได้บุญหรือไม่เจ้าคะการที่พ่อทําร้ายแม่แต่ก็ให้เงินเลี้ยงดูแม่เช่นนี้เนี่ยจะเป็นวิบากกรรมติดตัวพ่อไปเช่นไรและจะแก้ไขในชาตินี้ได้อย่างไร เราเคยได้สร้างของพระให้พ่อเป็นบางส่วนนันแต่สมัยที่ทางวัดให้ทยอยบุญได้แต่พ่อยังไม่เปิดใจทําให้เครบในตัวพ่อเองถ้าลูกทําให้พ่อทั้งหมดพ่อจะได้บุญไหมคะขณะนี้น้องเคยแม่ติีแม่เกือบตายเขาได้ตายไปแล้วเพราะฏบัติเหตุเขาตายแล้วเป็นไหนการที่เขามาทําร้ายแม่จนเกือบตายเขาจะสวยบากคำอย่างไรคะแลวจะมีกรรมผูกพันอยู่กับแม่อีกไหมคะ หลานสาวมีน่องและเท้าใหญ่นิ้วช้านี้ชี้เท้ายาวกว่านิ้วอื่นมากมีเส้นเล็อดคอร์ดมีปานที่ปากเป็นเพราะกรรมใดเจ้าคะจะแก้ไขอย่างไรีไ่อยๆคนที่สองตายแล้วไปไหนลูกจําบ็นไปให้ได้รับหรือไม่เจ้าคะฝากบอกมาอย่างไรบ้างคะยายเห็นยมพมุทธมาหาจริงหรือไม่คะ <c oughs> <c oughs> ยายตายแล้วไปไหน ลูกทำบุญไปให้ได้รับหรือไม่ตั้งการบุญอะไรและฝากบอกมาว่าอย่างไรคะลูกเคยจมน้ำในวัยเด็กถูกปลิ้งกัดจนเลือดท่วมขาถูกแม่ใช้ไม้สอยใบยอกระทุ้งมาที่ใบหน้าจนเลือดไหลนองแก้มเหตุการณ์เหล่านี้ก็จะผลของกรรมเก่าใดลูกเคยพาตัดซิสถุงน้ำใกล้ปีบาลูกเพราะกรรมใดกรรมหนึ่งลูกใกล้หมดแล้วหรือยังคะ เราเคยพูดกับพี่สาวเกี่ยวกับพระเวสสันดรเรื่องที่ยกกันหาชาลีซึ่งเป็นลูกไปให้จูชกแร้วิจารณ์อย่างรู้ธรรมถึงการเราไม่ควรละมิดสิทธิของผู้อื่นอ๋อนั่นหัวใจของพระโพธิสัตว์แม้ว่าจะเป็นลูกชายลูกสาวก็ตามไม่น่าจะมีสิทธิไปยกชีวิตของผู้อื่นให้กับใครแต่อยากจะทําความดีก็ควรอยู่ในสิทธิของตนเองการวิจารณ์เช่นนี้จะเป็นบาปหรือไม่ถ้าบาปควรจะทําอย่างไรจึงจะลบล้างบาปนะคะ ลูกใครสร้างบารมีกมู่คณะมาหรือไม่อย่างไรเคยมีผลการปฏิบัติธรรมอย่างไรเราจะมีโอกาสไปดูสิบบุรีไหมคะที่ว่าชาตินี้เป็นรถด,ด่วนขบวนสุดท้ายหมายความว่าอย่างไรหากพระจากชาตินี้แล้วจะไม่มีโอกาสเจอกมู่คณะอีกเลยใช่หรือไม่คะแล้วถลดไปแล้วผังการสร้างบารมีจะเปลี่ยนจากฝ่ายหรวัตตะไปเป็นฝ่ายนินวตตะหรือไม่อย่างไรคะพระอาจารย์จะไมไกลปมะเทศลลกจะมีหน้าที่ใดในหมู่คณะคะ พุทธนนด้ในเราได้ทาวิชาหรือไม่แล้วได้ลงมาสร้างบารมีรอบสองหรือไม่คะมีผังการบวชตลอดชีวิตหนานแน่นหรือไม่ทําไมท่านจะประกบประคองตัวเองให้บวชสร้างบารมีไปได้ตลอดรอบฟังเด็กอะไรคะก็สองคำอ่ะอ่าอย่างนั้นแหละจ้า <c oughs> ลาบตาฝันบรนตัวเป็นตาตื่นขึ้นมา,านแล้วก็นำลาฟังปินิยายปารามรากันจ้า แม่โดนพ่อจิกผมลากไปกลับมาแล้วก็โดนน้องเขยขิ้เมาตีที่ศีรษะเกือบตายเพราะกรรมในอดีตสมัยที่แม่เป็นผู้ชายจะเป็นคนมักโกรธเวลาเมาแล้วมักชอบทุบตีภรรยาภาพของพ่อที่ทากับแม่ก็เป็นภาพในอดีตของแม่นั่นเอง อีกทั้งชาตินั้นเวลาเมาแล้วก็ได้อำไม้ตีศีรษะคู่วริจนบาดเจ็บสาหัสมารวมกับกรรมต้มเหล้าในปัจจุบันกรรมต้มเหล้าและดื่มเหล้าในปัจจุบันมาเสริมจ้ะจึงเจออย่างนี้ถูกไม้ฝรั่งดีดดวงตาจนบอดเพราะกรรมในิดีตชชาที่เป็นผู้ชายขี้เมาดังกล่าว แต่ไม้ฟาปริญาที่กล่าวว่าตัวเองจนโมโหแล้วต้อให้ไม้ดีดวงตาจนปริยาตาบอดเอาไม้ไปฟาดปริยาแล้วมันดีไปโดนดวงตาปริยาบอดอิบาก,กรกรมนี่มาส่งผลจ้ะหูหนวกไม่ได้ยินถึงสิบปีรักษาไม่หายแต่จู่ๆก็มีขี้หูหล่นฉันหายได้ยินเป็นปกติพาะ กำในดีเวลาพ่อแม่ตักเตือนอบรมพร่ำสอนก็จะทำเป็นหูทวนลมไม่ได้ยินอันนี้แหละเป็นหลักทำยาวทีเดียวมาส่งผลจ้่ตอมาได้ไปกราบขอกขอมาบิดามารดาเพราะคิดได้จึงท,ทำให้หมดกรรมผมหมดกรรมก็หล่นมาเองหายจากการเป็นหูหนวกได้เออ พ่อเงินเลี้ยงดูแม่หนึบบ่งแสนบาทาะเป็นบุญของแม่ที่เคยสงเคราะห์ญาติในอดีตตามมาส่งผลเจ้าโลกเงินที่พ่อให้เลี้ยงดูแม่ไปทําบุญและใส่ชื่อพอ่อโดยนั้นก็จะทําให้พ่อได้บุญด้วยแต่ไม่เต็มที่ยกเว้นว่าให้ท่านอนุโมทนาบุญในตัวเองจึงจะทําให้ได้บุญเต็มที่ค่ะท้ไบ่อยพอ่อนโมทนา การที่พ่อทำร้ายแม่แต่ให้เงินเลี้ยงดูแม่นั้นวิบากกรรมนี้ก็จะส่งให้ไปเกิดเป็นผู้หญิงแล้วก็จะถูกสามีปฏิบัติตนเหมือนดังที่พ่อทํากับแม่ในชาตินี้เลยเจ้าตีแล้วจ,จิงให้ตังค์จะแก้ไขก็ต้องให้พ่อลืมอดีตที่ผิดพลาดแล้วไม่คิดทําอีกรวมบตั้งตั้งสังสมงบูญทบุรทั้งทานศีลภาวนาเป็นต้นจนตลอดชีวิต เราติานจิตให้พ้นจากวิบากกรรมนี้จ้ะลูกเคยสร้างพระธรรมกายให้พ่อแบบทยอยบุญแต่พ่อยังไม่เปิดใจรับในช่วงนั้นถ้าลูกทําให้เต็มองค์แทนพ่อนั้นพ่อก็จะได้รับบุญแต่ไม่เต็มที่ตอยท่านทําด้วยตัวเองเนั่นแหละจ้ะจึงจะทําให้ท่านได้บุญเต็มที่น้องเคยแม่ตีตีแม่เกือบตาย ตายแล้วก็ดำดิงเป็นมหาหันตะรคขุมหาทันทีด้กร้ามดื่มสูรากำลังโดนนายนิรยาบาลกรอกน้ำกรดสีดำร้อนแรงอยู่ด้วยความทุกข์ทรมานมากไม่อาจจะรับบุญได้น้องเคยแม่คืนหนึ่งในคู่อริในสมัยที่แม่เป็นผู้ชายขี้เมาได้ผูกเวรกันมาแต่นั้นหากพบชาติต่อไปไปเจอกันอีกก็จะผลัดกันทำไร ยกเว้นว่าทั้งสองฝ่ายให้อโหสิกรรมซึ่งกันและกันเวรยังจะระง,งับไปจ้ะหลานสามีน่องและเท้าใหญ่นิ้ชี้เท้ายาวก,กว่านิ้วอื่นมากมีเส้นเลือดขาดเพราะวจีกรรมแนดีที่เป็นคนคีมโมโหปากจัดชอบว่าร้ายผู้อื่นวันหนึ่งผู้ที่ถูกนินทาว่าร้ายได้คำาถาม นินทาว่าร้ายเขาใไหมใส่ร้ายไปสีเขาใ่ไหมก็เลยเป็นเหตุให้ทะเลาะกันครูอาลิได้ใช้นิ้วมือชี้หน้าจึงทำให้ตัวเองโกรธก็เลยเอานิ้วเท้าชี้หน้าแทนรูปกรรมเวลานั่งฟังธรรมในอุโบสถมักชอบหันเท้าไปทางประสงค์และพระพุทธรูปมีบากรรมดังกล่าวนำระสงค์ผลจ้า มีปานที่ปากเพราะวัจีกรรมที่ชอบนินทาว่าร้ายผู้อื่นมาส่งผลจ้ะจะแก้ไขต่อจากนี้ไปต้องใจเย็นๆอย่างหงุดหิดง่ายแล้วใา้พูดแต่พิยาวาจาอีกทั้งต้อง,งให้ไปทำพิธีขอเข้ามาพระรัตนาตรัยบ่อยๆหนักก็จะเป็นบาวาก็จะหายจ้ะ พี่คอยคนที่สองตายแล้วก็ถูกเจ้าหน้าที่พาตัวไปยมโลกด้วยวิบากกรรมสุรากำลังโดนเจ้าหน้าที่กรอกน้ำทองแดงร้อนอยู่ด้วยความทุกข์ทรมานมากได้รับบุญเทวี์ไปให้แล้วก็ได้รับรถย่อนผ่อนโทษลงมาแต่ยังต้องถูกทรมานอีกมากร้องอดโอยควรคลางอยู่ตลอดเวลา เขาอ,อยากพ้นทุกข์ได้แต่ร้องโอดโอยให้ช่วยจ้ายายเห็นยมทูตนั้นท่านก็เห็นจริงๆเพราะยายหมดอายุไขแล้วเจ้าที่ยมโลกก็ได้มารับตัวไปยายตายแล้วก็ไปเป็นกุมพันธีผู้คุมหญิงเจนหน้ที่หญิงเพราะยายนั้นบุญก็ททำกรรมก็สร้างจ้า ได้รับบุญเที่วทิพย์ไปให้แล้วก็ทำให้มีสภาพที่ดีขึ้นข้าวเวน้อยลงเหลือปีละห้าเดือนท่านฟ้าขอบคุณมาว่าท่านได้รับบุญแล้วและอยากได้รับบุญอีกเพื่อจะได้พ้นจากการเป็นกุมพันธีจ้าลูกคยจมน้ำในวัยเด็กเพราะกาเนิดดีในสมัยวัยเด็กชอบเล่นแกล้งเพื่อนโดยผลักเขาตกน้ำนั่งเดินที่เขาว่ายน้ำ ไม่เป็นจนเขาเกือบจมน้ำตายอิบากเขานะั้นมาส่งผลจ้าถูกปลิงกัดจนเลือดท่วมขาพระการน,นดีดีตอนเม็่เด็กชอบไปแอบขอโมยผลไม้ของเพื่อนบ้านเอามากินด้วยความกนนองมาส่งผลถูกแม่ใช้ไม้ใสใบยากระทุกมาที่ใบหน้าจนเลือดอาบแก้มพระ กรรมในอดีตสมัยเป็นวัยรุ่นในทะเลาะกับเพื่อนแล้วก็มาไปกระทุงหน้าเพื่อนจนเลือดอาบหน้ามาส่งผลจ้ะรูปพัตตสีสูงน้ำกระไรปีกมนรูปเพราะกรรมการปาิบัติฆ่าสัตว์ธรรมหาในอดีตเป็นหลักรเรื่องกรรมการมเมจชูในอดีตสมัยเป็นผู้ชายมาส่งผลจ้ะกรรมนี้เบาบางลงไปแล้วให้ลูกรีบเร่งสั่งสมบุญทุกบุญทั้งทานศีลภาวนาเป็นต้น ทิ่ฐานจิตได้นพ้นจากวิบากกรรมนี้จ้าลูกพูดวิจารณพระไปสันดอน่าก,การยกกัญหาชาลีไปให้จโจโจกนั้นเป็นการละเมิดศิิของผู้อื่นด้วยความไม่รู้นั้นก็เป็นบาปพระโมหะที่มีรู้แล้วไปชอบวิจารณ์วิบากกรรมนี้จะส่งผลให้มีอุปสรรคขัดขวางในการสร้างบารมีโดยจะมีคนมาพูดในท้อใจบ้าง จะแก้ไขก็ต้องทำบุญทั้งบุญทั้งทานสีภาวนาเป็นต้นแล้วก็ขอกขามาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าบ่อยๆหนักจะเป็นบาวบาว็จะหายเจ้ะลูกเครสร้างบปรลวนีกมุกมูคณะมาแบบกองสเสบียงโดยชอบทําตามอารมณ์เนี่เห็นไหมคิดก็คิดยังตามอารมณ์เลยแล้วทาแบบไม่สม่ําเสมอด้วยเห็นไหมบางชติเกิดพลาดกันเพราะพลาดกันนี่แหละจึงคิดฟุ้งสร้างพุทธนรที่ผ่านมาเห็นไหมละ่ะพลัดกันอีกนี่ พิ่งจะกลับมาเจอกันในชาตินี้เพราะฉนั้นอย่าคิดอย่างนี้ชาตินี้มาเจอกันแล้วอย่าให้พลาดก,กันอีกนะถ้าพลาดก,กันอีกกันนานมันกลับเลยดังนั้นชาตินี้กายประคองตัวให้ดีด้วยการไม่ประมาทในการสั่งสมบุญทุบุญดังกล่าวและอธิษฐานจิตตามติดกันไปเลยนะจ๊ะส่วนพระอาจารย์ที่เป็นกรรมิธิเลูกนั้นพุทธนนท์ที่ผ่านมาเป็นกุลบุตรออกบวชตามบาราชาค์ที่ออกบวช แต่บวชได้ช่วงหนึ่งจึงทำให้ผังบวชยังไม่หนานแน่นแต่ว่าในช่วงที่บวชอยู่ทศได้ทำหน้าที่เผยแผ่ดังนั้นชาตินี้อย่าประมาทในการดำเนินชีวิตให้ประคับประคองตัวให้บวชที่เด็ดตลอดรอบฟังโดยกำลังใจและมโนวนิธีทานอันสูงส่งที่จะทำให้ผังบวชีหนานแน่นขึินจะชาตินี้มาเจอกันแลก็ให้ตั้งใจสร้างบริมิตเต็มที่ในทุกบุญ ได้ทิ่ฐานจิตตามติ่เป็นด้วยสิทธิ์บริรวงมูพิเศษเขตบยร์ดว่าเรามาพอิศัติจะได้ปัดกันเลยจ้าจ้า <het> No one s c a p e s the law of karma Belief in cause and effect me a n s Belief in the law of karma